อุ้ย
โอ้นี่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 
อันนี้นกอะไรอ่ะ
นี่อ่าอ่าต้องให้ต้องให้ พี่ปุ้ยแนะนำเลย
ครับ
ตาย
ต้องบอกต้องบอกว่า
อันนี้เป็นงานอดิเรกอันนี้งานอดิเรก
เลี้ยงเล่น อันนี้เลี้ยงเล่น
อันนี้เลี้ยงเล่นๆ
อันนี้
นะคะ
ฮะ
โอ้อยาก
นี่ขนาดเลี้ยงเล่นนะ
อยากไปสวนสัตว์เปิดโอ้
เขาเลี้ยงเล่น
กี่ตัวเนี่ยโอ้
ตายละ จ้าเอลูก
นี่จะเป็นมองพาราคีตครับ
ฮะ
มองภารกิจ
สวยจังเลย
เป็นตระกูลนกแก้วทั้งหมดเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋
เป็นนก
อ๋อ
นกปากขอจริงๆเขาเชื่องฮะ
อ เอาละพี่เก๋พี่เก๋มาเลยพี่เก๋มาลองลองดูเลย
เอาเหรอคะ ฮะฮะ
อืม
เหรอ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 
ลองดูเลย
อันนี้ชื่อ
อันนี้ชื่อ
มองอะไรนะ
อ่ะพี่เก๋อ่ะ
ชื่อมะม่วง
ฮะชื่อมะม่วง
จริงเหรอ
มะม่วง
มะม่วง
มาอุ้ยตาย พันธุ์ฝรั่งชื่อมะม่วง
เอ้ย
น้องมะม่วง
อันนั่นไง นั่นไงไปเกาะ
น้องมะม่วง
ไปอยู่
หัวตากล้องแล้วอ่ะ
ไปอยู่ตากล้องแล้วไปอยู่ตากล้องแล้ว
เออมานี่ลูกมา
อ่ะเดี๋ยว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 
เออมะม่วงเอออ่ะ
เดี๋ยวเอามาหน่อยเออ
เจ็บ
เขาก็
เอออ้าวอ้าวอ้าว
อ่า
เขาออกกำลังกายนิดหน่อยเอ็กซ์ไซส์
เออ
เนี่ยพอพอนกเนี่ยเขาก็จะบินอย่างเงี้ย
ทำไมทำไม
เออเพราะว่าเพิ่งออกมาจากข้างนอกลูก
ค่ะเป็นปกติ
เออเขาเขาอยากออกกำลังกาย
จ้าเอ
อยากบิน
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะปล่อยเขาอ่ะ
อ่ะตามสบายตามสบาย
ตามบายบ้านเขา
สบาย
ตามสบายค่ะ
นะ
บ้าน
ตามสบาย
แล้วจริงๆมี
เขาบ้านเขา
ค่ะ
มีอีกหลายตัวนะ
ครับ
คือส่วนใหญ่แล้วตระกูลนกแก้วพี่ปุ้ยตกตกลงเนี่ยจะไม่เลี้ยงนกชนิดอื่นแล้วใช่ไหมเลี้ยงแต่นกแก้วเลยใช่ไหม
ฮะ
อ๋อเหรอ
เพราะแฟนเขาชอบฮะ
อ๋
แล้วมันก็เพิ่ม
อ๋อ
อ
ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เพิ่มตระกูลนกแก้ว
แต่ละตัวนี่ก็มีจุดเด่นของเขาเองนะชอบตัวไหนมากที่สุด
อืม
ชอบตัวไหนมากที่สุดชอบชอบทุกตัวรักทุกตัว
รักทุกตัวนะ
รัก จริงๆเขาจะมีลูกรักของเขานะพี่ปุ้ยอ่ะน้องเต่า
อุ๊ยอันนี้สี
เออ
น้องเต่า
สวย
ฮะ
น้องเต่า ชื่อเต่าน้อง
ตัวนี้ฮะ
อ่า
เต่านี่น้องเต่า
ชื่อลูกเต่าฮะ
อ๋อเนี่ยเห
อ๋อเนี่ยเห
ลูกเต่า
รอคะอ่ะอ่ะ
รอครับ
นี่เป็นไวไอคอ
อ่ะอ่ะ
อ่า
นัวฮะ
อืม
ตัวนี้จะบอกว่าไฮโซนะจ๊ะมีไอโฟนเป็นของตัวเองนะจ๊ะ
เอ้ย เอ้ย
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
มีไอโฟนเป็นของ
พี่เก๋
เอ้ยเอ้ยจริงด้วยทำไมอ่ะ
ตัวเอง
ทำไมพี่ปุ้ย
นี่ มี
เอาไว้ให้เขา
ทำไมต้องให้ไอโฟน
ไอโฟน
ดูวิดีโอฮะ
อุ้ยเขาพูดได้
มันชอบดูวิดีโอ
พี่วามเขาพูดอะไรนะพูดอะไรนะ
อาจจะพูด good baby
เออเนี่ย
เมื่อกี้เขาพูด
good baby
อะไรนะอะไรนะ
Good baby Good อะไรนะคะ
good baby
อะไรนะ
Baby
good baby
Good baby
แต่ตัวนี้จะจะจิกหน่อยนะระวังนะ
Good baby นี่เธอไฮโซเกินไปแล้วนะ
นี่ดูคุณ
เธอมีเธอมี iPhone ของเธอไว้ดู
โอ้
วิดีโอด้วยเหรอไหนดูซิเปิดให้ดูอ่ะ
โอ้
YouTube อ่ะเปิดซิ
เปิดให้ดูแล้วเขาก็จะเรียนรู้ จากสิ่งที่ดูหรือว่าเขาเพลินนะ
ใช่บางทีเขาก็หัดพูดตามฮะ
อ่ะ
ใช
อ๋
่
นี่เธอ
อ
เธอจะดูอะไรวันเนี้ย
อืมอืม
เธออ่ะนี่ ดู
เอาไหมเอาเขาไหม
บ้านอื่นเขานี่สอนนกพูดได้เธอต้องพูดให้ได้อย่างเขานะ
เออ
เออ
เอออ่ะอันนี้แค่
อ่ะ
sample sample
นี่นี่
sample ธรร
หนังมาแล้ว
อ๋อเขาดูแล้วเขาดูแล้ว
เขาดูเหรอ
<laughs> ก็พี่เปิดให้เขาดูอ่ะพี่เก๋
เขาจะฟังค่ะเขาจะฟังแล้วเขาก็จะ
อ๋อ
อ๋อเขาฟัง
ซึมซับของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นนกพูดได้ไง
อ๋อ
อื
เขาก็จะพยายามออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อ๋อนี่คือก็เปิดทิ้งไว้ให้เขาได้ดูด้วย
อ๋อ
ครับ
คือเป็นนกชนิดเดียวกัน
เออเออเขาฟังเขาฟัง
แต่แต่ละตัวเนี่ยการเรียนรู้นี่เหมือนกันไหม
ต่างกันครับ
คือคือลักษณะต่างกันหมดเลยเหมือนกัน
ใช่อย่างตัวนี้จะไม่ค่อยบินจะชอบกระโดด
อ๋อ
อ๋อ
จะไม่ค่อยชอบบิน
ชื่อสิงโต
อันนี้สิงโตอุ้ย
สิงโตอันนี้เป็น
สิงโต
แหม
blackhead kite ครับ
อ่าฮะ
มีชื่อนามสกุลนะเก๋
หรอ
สิงโตแหลมบุ๋ม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
น้องแอมน้องแอมเขาตั้ง
อ๋อเหรอ
โอ้ยแล้วผม
ให้สิงโตแหลมบุ๋ม
แปลแปลว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยอย่างพรประภาเองก็จะเป็นพรประภาสิทธิ์
สิทธิ์ต่างๆใช่ไหม
สิทธิ์
นะคะ
สิทธิ์วรรณสา
โอ้โห
สิงโต
โอ้
พรประภานี่
ขึ้นต่อยเลยเหรอ
พรประภาจะมีคู่ตั้งชื่อคู่ให้แล้วนะถ้าเขามีคู่พรประภาคู่กับอัครเดช
อืม อื
ขอบคุณพี่โน้ตมากนะ
ครับผม
ม
คะ
ว้าย อัครเดช
พรประภาอัครเดช
เอามาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
นี่ตัวนี้ก็
ค่ะ
แหมพรประภา
สวยอันนี้ก็สวย
อัครเดช
อันนี้เป็น cockatiel ค่ะ
นะ
อื
โอ
cockatiel ครับ
ม้
ทำไมนกทุกตัวถึงต้องมีแบบใส่
cockatiel
เนี่ย wristband
อ๋อ เขาเขาทำยังไง
คือถ้าถ้ามาจากฟาร์มอะค่ะควรจะมีข้อ
อืม
อ๋อ
เพราะข้อนั่นก็จะเป็นแบบว่าชื่อฟาร์มแล้วก็เป็นเบอร์โทรของเจ้าของ
อ๋อ อ๋
เวลานกหลุดค่ะ
อ๋อ
จะเป็นห่วงห่วงขาเป็น
อโอ้โอ้ปลอดภัย
เป็นห่วงค่ะ
ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมเป็นตัวเลข
อ่ะแล้วน้องแล้วน้องตัวนี้ล่ะคะ
บอกชื่อเขาด้วยเออตัวนี้เป็นไงฮะ
น้อง น้องตัวนั้น
ตัวนี้เขาจะอยู่ตัวเดียวฮะไม่มีคู่
เป็น forpus เหมือนกัน
ค่ะ
forpus ครับ
พอพัดค่ะ
ค่ะ
ทำตัวพองเห็นไหมคะ
เออแต่
ระวังตัว
เออ
ลักษณะเขานี่คือ
มาก
ไม่สมบูรณ์นะครับ
เขาจะเหมือนมองไม่ค่อยเห็นครับตาเขาจะ
อ๋
ตามอายุ
มองไม่ค่อย
อ
เขาอะไรอย่างเงี้ย
เห็น
โอ
ค่ะ
อื้
ลูก
แต่เราก็
ม
อ่ะ
เลี้ยงไว้ฮะเราไม่ได้ไม่ได้ไปทิ้งไปอะไร
โอ้ดีจังเลยเนา
คือบาง
ก็ต้อง
ะ
คน
ดูแลนะ
คือบางคนต้องบอกว่าอย่างหมาอย่างอะไรเหมือนกันค่ะหรืออย่างนกอย่างเงี้ยพอเห็น
อืม
อืม
ว่ามันสุขภาพไม่แข็งแรงมันอ่อนแออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับบอกกับตัวเองว่าฉันเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
หรือว่าเขาถูกจิกกันหรือแบบเออดันพิการหรือว่า
อ่าอ่า
อืมอืม
ขาเปรี้ยไปอย่างเงี้ยก็จะปล่อยไม่ดูแล
เอาไปปล่อยวัดอย่างนี้บ้าง
ปล่อยวัดอะไรอย่างเงี้
อ่าแล้วมันจะทำยัง
อืม
ยค่ะ
ไงมันก็ตายนะสิ
คือเหมือนกับมันเหมือนแบบเราทิ้งลูกคนนึงไปเลยอ่ะ
ไม่แล้วแล้วนกพวกนี้คือมันไม่เหมือนหมาแมวนะ
เออ
ครับ
ค่ะ
มันอยู่ในธรรมชาติได้ไหมอย่างเงี้ยคือหมาแมวมันยังมีคนเลี้ยงนะแต่นกพวกเนี้ย
คือถ้าปล่อยไปตายครับ
ถ้า ตายตายอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ใช่
ว
ค่ะนกเลี้ยง
ครับ จะหากิน
าย
เขาเป็นนก
เองไม่เป็น
อ่า
เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถ้าไปอ่ะแล้วเขาปรับสภาพได้อ่ะเนาะเราเราก็โอเคแต่ว่าพออย่างสมมุติว่าของสาเคยหลุดไปตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อืม
ก็คือจะเป็นตอนเด็กๆอยู่เลยอ่ะก็ร้องไห้ไปสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อ
ค่ะเพราะว่า
้
ืม
สิ่งที่เราป้อนเขาอยู่มันยังเป็นอาหารป้อนอ่ะเขายังไม่สามารถที่จะไปกินอะไรได้
เออ อ๋อเรารู้ว่า
โอโอกาส
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาหลุดออกไปนี่
การรอดชีวิตเนี่ยยากมาก
อื
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าโชคดีความโชคดีว่าเขาไปเจอคนเพราะเขาเป็นนกเชื่องเขาก็จะบินหาคนเนี้ยคนเห็น
ม
อืม
อืม
เขาเอาไปเลี้ยงแน่นอนเพราะเขาน่ารัก
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นโยเกิร์ต
อ๋อ
ก็โชคดีนะไปหายที่ไหนนะ
จังหวัดเลยค่ะ
โห
เลย
<laughs> จังหวัดเลย
โอ้
อืมก็ทำไมไม่มาหายที่จังหวัดมาบ้างอะ
ค่ะ ขอบคุณมากเขาเลยเลยไปเลย
จังหวัดเลย ก็มันเลยไป
<laughs> เลยไปเลย
ขอบคุณมากพี่วางเดี๋ยว
จะมีป่ะจังหวัดมาเนี่ย
แล้วตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร
ตก อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีฟาร์มเราต้องมีอย่างนี้นะ
อันนี้ตู้ฟักไข่
ก็เหรอ
หรอ
อันนี้คือตู้อบ
อ่า
ตู้ฟักไข่
อู้แต่ไข่เยอะมากเลย พี่ปุ้ย
ครับ
ทำไมทำไมคือพ่อแม่ฟักไม่ได้เหรอครับเราต้องมาทำไง
คือบางตัวมันไข่มาเยอะมากครับ
อืม
สมมติว่าไข่มาแปดแปดใบอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขามีเชื้อหมด ถ้าให้เขาฟักเองมันจะ
อืม
มันจะฟักไม่หมดครับเพราะ
มันจะเหนื่อย
อ๋อ
อุณหภูมิมันจะร้อนเกินไป
อ่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ใบหลังๆก็จะตาย
อ้าวเหรอโอ
อืม
ฮะ
แปลว่าอันนี้เราก็ได้มาจากหลายคู่ใช่ไหมครับเนี่ย
้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นแบ่งๆอะไรอย่างงี้
ก็ต้องมีจดเบอร์ไว้ฮะ
บางที
ค่ะ
อ๋อ
พ่อแม่มือใหม่
เดี๋ยวเอากลับไปส่งไม่ถูกตัว
ฮะ
พ่อแม่มือใหม่อย่างนี้ก็ก็น่ากลัวเหมือนกันอย่างที่บ้านสาเนี่ยมีพ่อแม่มือใหม่คู่หนึ่ง
อ่า
ก็ไข่ออกมาประมาณหกฟักออกมาหนึ่งอีก
อืม
ไว้
ห้าใบก็คือไม่ฟักอย่างเงี้ยค่ะ
คือนี่คือปัจจัยว่าพ่อแม่ใหม่ใหม่นี่หมายถึงว่าวัยเจริญพันธุ์ที่เหมาะสมกับการกับการ
คือ
มีลูกเนี่ยควรจะอายุเท่าไหร่สำหรับ forpus
ควรจะประมาณแปดเก้าเดือนขึ้นไปฮะ
อืมจริงๆมันเริ่มมีลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม
ประมาณสี่ห้าเดือนก็เริ่มมีได้แต่เขายัง
อ๋อนี่ไงพ่อแม่มือใหม่ใช่ไหม
แต่เหมือนจะเหมือนแบบเด็กมีลูกอ่ะ
ยังถือว่าเด็กไป
อืม
เหมือนถ้าเป็นเทียบกับ
อ๋อ
อ๋อ
คนอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเด็กรุ่นๆเลยอะมีลูกเงี้ยเวลา
อ๋อ
ก็คือ
เลี้ยงลูกก็จะแบบเลี้ยงไม่ได้
ครับ
อื
เหมือนกับพ่อแม่ที่สมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะ
ม
อืม
ก็ควรจะให้เขาอายุแบบโตโตสัก
อืม
ค่ะ
หน่อยครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
หนึ่งปี
สักปีหนึ่ง
ค่ะอันนี้เราก็เลยต้องมาช่วยเขาฟักเพื่อเขา
ใช่
อืม
จะได้ไม่ตายนะฮะ
คุณยอดช่วยไหมช่วยฟักไหม
<laughs> ช่วย
<laughs> ช่วยกก
ก็นี่ไงพี่สาเวลาพี่สากลับบ้านไปพี่สาก็ช่วย
ไม่
นี่
ฟังนะ
ช่วยฟักเหรอ
ไงกกเลย
เนาะ
เหรอ
เฮ้ย
โอ้งี้พี่วาม
แต่ว่าพี่สาจะซื้ออย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ก็ไม่ก็ไม่แน่ค่ะเพราะว่าอนาคตมันไม่
จะต้องฟักไข่ของตัวเอง
โอ
แน่นอนเราอาจจะแบบ
นี่พี่เก๋
้
ว่าแพร่พันธุ์
ของพี่สาเขานกพี่สาเขาเนี่ยออกไข่แล้วนะ
ทำไม
เอาไข่ไงที่บอกไงออกมาหกไงแล้วก็
เหรอ อ๋อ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 
อืม
เสียไปห้า
เนี่ยแหละเสียไปฮะอุ้ยเสียดายเนาะ
แล้วก็รอดมาหนึ่งแต่ก็คือพ่อแม่ป้อนอาหารไม่ถึงอ่ะ
อ่า
เราเองก็มือใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว อ๋
ครับ
มันมีหลายปัจจัยค่ะจริงๆแล้ว
อ
อืม
ต้องมาศึกษา
อ่าก็ต้องเรียนรู้กันไป
ไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่
อ่ะเห็นไข่ไปเอาออเดิร์ฟนะพี่เก๋นะ
นะ ฮะ
ออเดิร์ฟ
เห็นไข่นะไปดูตัวจริงดีกว่า
ไข่ลวก
อ่าใช่ที่ฟักออกมาแล้วดีกว่า
นี่เธอจะกินไข่ไข่ลวกเหรอ
เฮ้ยเห็นไข่นะกำลังกันร้อนร้อนเลยเออ
เธอกินเธอกินไม่อิ่มหรอก
น่ากลัวมากเลยพี่ปุ้ย เราปิดเราปิดกิจการตรงนี้เลยค่ะไป
ไม่อีก
เออ
เถอะค่ะ
ไปดู
เธอเธอกินไม่อิ่มหรอกนี่จะกินอย่างเดียวนะ
นี่จะกินจะกินอย่างเดียว
จะกินไข่หนูอย่างเดียวเลย
เออ ลงไปข้างล่างดีกว่าคุณผู้ชมนะ
เออ
มาเลยนะ โอ้
โอ้ย
พี่เก๋
ข้างล่างนี่แบบว่าเหมือนสวนสัตว์เลยคุณผู้ชมเยอะไปหมดเลยอ่ะ
อาณาจักร forpus แล้วนะตอน
ครับ
เออ
นี้นะ
นี่ส่งเสียงกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจิ๊บจับอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้คือแบบว่ามีคนนะเขาจะเสียงดังนิดนึงเนาะแต่ถ้าไม่มี
อ๋อเหรอ
ครับ
คนเขาจะเงียบลงนิดนึง
รับแขกรับแขก
อ
เดี๋ยวดู
อืม
ืม
ดูคู่นี้ก่อนเลยไหมฮะ
คู่พัน
อ่าได้นะ
คู่นี้เป็น
อันนี้อันนี้ตัวละพัน
ต้องดูสีด้วยนะต้องดูสี
เป็นคู่ของพี่สาฝากไว้นะฮะ
เอ ลูก
เฮ้
อืม
ลูก
ย
ลูกลูกๆมีหลาน
ของพี่สาเห
โอ้นี่มี
แล้ว
รอเนี่ย
มีมาฝากที่นี่ด้วยเหรอ
อ่า
ก็บ้านบางทีบ้านมันเล็กไป
อ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ืม
อ
วิธีการเลี้ยงเด็กอ่อนเนี่ยเราก็ยังไม่รู
นี่คุณเขาก็
้
อ่า
น่ารักดีเนาะเขาอยู่เป็นคู่แล้วก็
อันนี้อันนี้เขาจะเรียกสีอะไรฮะ
อันนี้ สีอะไรคะคุณยอดอันนี้ สีกรีน
อันนี้กรีนกับเอ่อกรีนตัวผู้ตัวเมียครับ
กรีน
อ่ากรีนผู้เมียเลยอันนี้ของพี่สาวสองตัวเลยเหรอ
อ๋อ อ๋อตัวเดียวค่ะตัวผู้
อืม
อ๋อ
มาเอาตัวเมียที่นี่ค่ะ
อ๋อ
อ้า
<laughs> นกที่นี่เขาสมบูรณ์ <laughs>
ฉลาดมาก <laughs> แล้วตอนนี้เห็นว่านี่ได้ลูกแล้วนะ
นี่ได้ลูกห้าตัวเลยค่ะ
ห้าตัวแล
เออ้ห้าตัวแล้ว
วดูซิ
ดูโลกครับ
นี่ค่ะ
ว้าย
นี่
อืม
ก็
ใช่เหรอ
อ่ะ
หลายคนก็จะแบบว่า
มันใช่เหรอ
ว่าแบบ เอ๊ะ
ทำไมอย่างเงี้ย
ทำไมแรงจังเลย เหมือนอีแรงอ่ะเหมือนนกอีแรงอะไร
เออ
ทำไมมันเป็นอย่าง
อย่างเงี้ย
เออ
เงี้ยทำไมขนร่วงกราวอย่างเงี้ย
ขนยังไม่มีเลย
เอาเหรอ
ขนร่วงอะไรของคุณ
โอ้
เขาเรียกขนหนาม
มันยังไม่มีขน
อ่าระยะขนหนาม
คือออกมาแล้วหน้าตาเขาจะน่าเอ็นดูอย่างนี้ก่อน
ใช่ใช
อื
่
ม
กว่าที่จะพัฒนาความสวยนะลูกโห
บางทีเนี่ยนี่สาวไปเลี้ยงมีตัวหนึ่งโยเกิร์ตที่หลุดไปอะค่ะ
เออนี่
ก็คือหัวโล้นมาเลยยังไม่มีขนเลยเลยอะอ่
อืม ว้าย
อืมอันนี้ยังถือว่าโตแล้วใช่ไหมเริ่มโตแล้วอันนี้กี่วันครับพี่ปุ้ย
า อันนี้โต อันนี้กี่วัน
อันนี้น่าจะสิบหก
สิบหกสิบเจ็ดวัน
สิบหกสิบเจ็ดวัน
อืม
งั้น
ถ้าถ้าจะเลี้ยงให้เชื่องเนี่ยต้องเอาไซส์เนี่ย
ค่ะต้องเลย
เอา
ช่วง
ครับ
แบบนี้แหละ
นี้แหละนะ
โอ้โห
ใช่
ใช่ครับ
งั้นตอนเรามาเลือกอ่ะเราก็จะเห็นหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันจะอยากเลี้ยงไหมพี่ <laughs> แล้วเราจะ
นี่
แต่
รู้ได้ยังไงว่าเขาจะโตมาแล้วมันจะน่ารักสีอะไรยังไงเงี้ย
ก็หลักๆก็ดูจากสีพ่อแม่ก่อนนะฮะ
พ่อแม่นะคะ
อ๋
ว่าพ่อแม่สีอะไรแล้วลูกเขา
อ๋อ
อ
แต่ว่าตัวเนี้ยขนหางเขาจะแตกออกมาแล้วเป็นสี
อ๋
อันนี้เริ่มแตกแล้ว
เขียว ก็คือเขาก็จะเป็นสีเขียวตามพ่อแม่
อ อ่ะก็อดทนเลี้ยงไปพักหนึ่งเท่าไหร่นานเท่าแค่ไหนเขาถึงจะแบบเริ่มดูได้นิดหนึ่ง
อื ม คือคือเริ่มมีขนเต็มเต็ม
ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆ
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
อ๋อเหรอลูก
ก็จะแบบน่ารักแล้ว
แต่ขนาดนี้ก็อีกประมาณสิบสิบกว่าวันก็ได้
สิบกว่าวันก็โอเค
เหรอค
สวยแล้วฮะ
โอ้แปลว่าเร็วนะพี่เก๋นะเร็วนะไม่ใช่ไม่ได้รอนานเลยนะ
ะ อ๋อ ใช่ อ่ะงี้คนที่เลี้ยงเขาก็จะภูมิใจด้วยเนาะ
ครับ
คือ
เขาเริ่มฟูมฟักมา
ก็จะเห็นพัฒนาการของลูกตัวเอง
เออว่าอุ้ยลูกเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยอะไรอย่างเงี้ยจน
อืม ช่วง
คือนก
เขาบิน
นี้อาหารต้อง
forpus
ได้
ให้เขากินอะไรฮะ
นก forpus มันจะโอเคในเรื่องของการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อุ้ย
อืม
มันจะ
หัวใจเขาเต้นแรงมากเลยอ่ะเขาจะเป็นไรไหมอ่ะ
มันมันจะแบบ ไม่ช้ามากไม่เป็นไรเขาอยู่กับคนสวยไง
โอ้
อืม
ปุ๊บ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 มากเลยอ่ะ
อันนี้เขากินอะไรครับช่วงนี้เขากินอะไร
เป็นอาหารลูกป้อนครับ
อ๋อต้อง
ค่ะ
เป็นอาหารอาหารเฉพาะ
เป็นอาหารนกเฉพาะด้วยนะ
อ๋
ของลูกนก
มันจะคล้ายๆ
อ
คือยังไม่กินอาหารเม็ดนะ
ซีรีแลก อ่ามันจะคล้ายซีรีแลกเด็กอะค่ะก็คือผสม
ค่ะ อ่ะนี่
อืม
น้ำร้อน
เด็กๆค่ะเป็นแบบนี้เบบีมากเลยเห็นไหมืหน้าตาแบ๊วเชียร์
อ ม
ตายแล้วแอบมีขนบนหัวนิดนึงด้วยลูกเออ
เออ
ว่าไง ว่าไง
แต่แต่สาชอบนะชอบเอาไซส์นี้ไปป้อน
เออเหรอ
เออ
ค่อยๆป้อนแล้วเขาจะต้องแบบป้อนวันหนึ่งกี่มื้อคะสำหรับ
มันป้อนน่ารัก
สามถึงสี่มื้อครับ
นกชิกเล็กๆอ๋อ
อืม
ห่างมื้อหนึ่งก็ห่างกันห้าหกห้าถึงหกชั่วโมง
อ๋
ครับ
ถ้าเกิดมาที่ฟาร์มเนี่ยเราก็จะบอกว่าวิธีการป้อนยังไงแล้วก็ดูกระเพาะตรงกระเพาะพักเขาอะค่ะ
อ
เนี่ยฮะเขายังมี
ว่ากระเพาะพักเขา
อืม
มีอาหารอยู่
อืม
จะจะ
นิดนึงนะ
นี่
มีตรง
โอ้ยัง
ลูก
นี้
เห็นอาหารอยู่เลยนะเนี่ยนะ
อ๋อเหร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 อเห
ใช่ถ้า
คือหนัง
รอ
ถ้าเกิด
เขาบางมากนะ
ถ้าเกิดไม่แห้งลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ค่ะคืออย่าเพิ่งป้อนเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าเขาบอกว่าอาหารลูกป้อนเนี่ยมันไม่เหมือนอาหารที่แม่เคี้ยวจากปากให้
อ่าฮะ
มันจะเป็นอาหารแข็งเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อันนั้นมันจะอยู่ได้นานแล้วก็ระบบย่อยจะ
ค่ะ
อืม
ดีกว่าแต่ถ้าอาหารเหลวปั๊บถ้าเกิดตรงกระเพาะพักมันไม่หมดจนแห้งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไปเติมอีกเงี้ย
อืม
ของเก่ามันจะเน่า แล้วมันจะทำให้
อ้าว
อืม
ระบบย่อยเขาไม่โอเค
โอ
อ๋อโอ้ต้อง
้ นี่เห็นไหม
ถูก
เซียน
ต้องละเอียดอ่อนนะ
ไหมคะเนี่ยถูกไหมคะ
ครับ
เปิด
ต้องละเอียดอ่อนนะ
เปิดเพจได้แล้วนะเป็นที่ปรึกษา
นี่ไง
ใครเจอพี่สาก็ปรึกษาพี่สากันแล้วกันนะฮะ
ต้องต้องบอกว่าก็มีพี่ปุ้ยน้องแอมแล้วคุณยอดนี่แหละ
ค่ะ
มีแค่นี้โอ้โหจบจริงๆอะถ้าคุณพลมาอีกคนนึงนี่ครบองค์
อ
ครับ
ประชุมเลย
อื
๋อคือตอน
ม
มาเยอะ
นี้ถ้าสมมุติว่าใครที่เลี้ยงอยู่จะเข้ามาขอคำปรึกษานี่ต้องเข้าไปดูที่ไหนยังไงได้บ้าง
คือเข้ามาในเพจ Facebook นะครับ
เนี่ย
ครับ
forpus Thailand
ฟอร์พัทไทยแลนด์
ค่ะ forpus
อืม
เพราะว่าใครสงสัยอะไรก็มาโพสต์พูดคุยสอบถามได้วิธี
thailand อ๋
อ๋อ
การเลี้ยงหรือว่าใครที่มีลูกนกอยู่แล้วเนี่ยว่านกเรา
อ
อืม
เออเป็นยังไงสีสวยไหมหรือว่าเพศอะไรอะไรอย่าง
อ่า อ่า
อ่าฮะ
เงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีคนมาช่วยตอบคำถามกัน
ได้
อ่า
สงสัยอยากแก้ปัญหาคับข้องใจ
อ๋อ
เออ
ไม่มีเงินไม่ต้องโพสต์
อืม เฮ้ย
ไม่ใช่ หมายถึงแบบที่บ้านมีปัญหาเรื่องขัดข้อง
เรื่อง
เออ
เรื่องการ
เงิน
เออเออเออ
เงินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออไม่ต้องโพสต์
ไม่ต้องไม่ต้อง
เขาบอกว่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องฟอร์
เออ
เจ้าของเจ้าของอ่ะก็ไม่มีเหมือนกันใจเย็นอะไร
พัส
ไม่รู้จะช่วยยัง
อย่างเงี้ย
เออ
ไงอ่าแต่เรื่องนกนี่ได้แล้วถ้าแบบคนคนที่แบบอาจจะแบบมีนกพันธุ์อื่นแล้วก็มีข้อสงสัยเรื่องนกนี่ได้ไหมคะ
ใช่
ก็พอแนะนำ
คุยได้
ได้ได้
ได้ครับ
พอแนะนำได้
พอได้
ครับ
นะคะ
แล้วก็พี่ปุ้ยฮะคือเราจะรู้เพศมันได้ยังไง
ตัวนี้ดูดูเพศได้ฮะ
ดูออกได้ยังฮะ
ดูออกฮะ
พี่พี่เก๋ต้องไปดูอวัยวะเพศมันนะ
จริงเหรอ
ล้อเล่น
ไม่ก็ดูที่สีขน
ดูที่สีฮะ
ดูที่สีขนนะฮะ
ถ้าตัวเมียเขาจะจะเป็นสีสีเดียวทั้งตัวเลยก็คือสี
ค่ะ
อ๋อ
เขียว
อ๋อเห
ครับ
แต่ถ้าตัวผู้เนี่ยเขาจะมี
รอ
marking ตรงขอบปีกเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
เอาตัวผู้สวย
อ่ะเดี๋ยวจะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
กว่า
ให้
ฮะอย่างเงี้ยตัวเนี้ย
นี่เอ้ยแต่แล้ว
อ๋อ
ตัวผู้
นี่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 ไง
เนี่ยเหรออันนี้ตัวผู้เห็นชัดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
แอบมีสีน้ำเงินแอบมี
ครับ
อ๋อ
สีน้ำเงินตรงขอบ อ๋อ
จะเป็นขอบขอบอ่ะคราวนี้เราดูตัวพันหนึ่งละ
ตัวนี้ราคาหลักพันก็อยู่ที่พันสองนะครับ
ครับแล้วตัวเต็มวัยแล้วฮะเต็มวัยล่ะ
ค่ะ
เต็มวัยหมายถึงว่าราคา
ราคา
ราคาก็จะขยับขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อแต่นี่
ตามอายุนิดนึง
ก็แล้วแต่อายุ
แบบว่าเบาๆราคา
อ่ะ
ใช่
เบา
ราคาเบา
สตาร์ทกันที่พันสองอันนี้แข็งแรง
ครับ
ๆค่ะ
ปลอดโรคนะคะ
เก็บก่อนนะฮะ
ๆอ่า
อ่า อ่าไปนอนลูกพักผ่อนพักผ่อน
แล้วเดี๋ยวเรา จะไปดู จะไปดูเอ่ออีกขั้นหนึ่งอีกราคาขั้นหนึ่ง
อ่าฮะ
อืม
ประมาณ
อ๋อ
ห้าพันเนาะประมาณห้าพันหกพัน
คือจริงๆเราเราเราดูเนี่ยจริงๆมันมันแบ่งเป็นสีด้วยแต่เราอยากจะไล่ราคาให้เห็นด้วยนะฮะว่าเขาเล่นกันอะไรยังไงด้วยนะฮะ
ใช่ มันค่อนข้างเยอะมากค่ะราคามันเยอะ
อ่า พามาดูอีกตัวหนึ่ง
หรอหรอหรอ
ตัวนี้
โอ้นี่อีกสีหนึ่งนะฮะ
เฮ้ย
ครับ
แล้วก็เอาอัน
อุ้ยนี่เป็นสี
อุ้ย
นี้มาด้วยเนี่ย
แบบว่า
อ๋อ
เฮ้ยออกน้ำตาล
อ๋อ
เจ้า
หรือเทาหรือ
ตะวันด
ตัวนี้
อะไร
เออ
จะเป็น
ยังไง
เจ้า happy อ่ะ
ตาแดงนะครับ
มันแทะอันนี้ไม่ได้
ตัวนี้ประมาณหมื่นห้าครับ
มันแทะอันนี้ไม่ได้
อ๋อ
อืม คือตาแดงด้วยลักษณะ
สา
แต่ก็
ตาแดงนี่แปล
ต้องมานั่ง
ยังเด็กอยู่
ว่าเป็น mutation ที่แบบไม่ใช่เป็นพันธุ์พันธุ์ดั้งเดิมมัน
มันจะหายากครับอันนี้เราต้องบีบให้มันออกมาฮะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น cinnamon
ชื่อสีมันนะ
ชินนามอน
cinnamon มันน่ากินเลย
Cinnamon Blue ฮะ
เอออันนี้สักประมาณอายุสักเท่าไหร่คะ
cinnamon หมื่น
ตอนนี้จะยี่สิบกว่าวันแล้วฮะ
อ๋อ
โอ้
อืม
อ๋อพอยี่สิบกว่าวันก็เริ่มมีขนเต็มเต็ม
โอ้โอ้ กัด
นี่ไงพี่เก๋ถามสักครู่ว่าตะกี้สิบสิบห้าสิบหกวันใช่ไหม
ใช่ อ๋อ
ยี่สิบวันนะขนเขาเริ่มแตกใช่ไหมพี่ปุ้ย
อ๋อเขาก็ออกมาแบบนี้แล้วเริ่มแบบว่าดู
ใช่ครับ
เออ
เท่แล้วอย่างเงี้ยเนาะเออเป็น
อืม
นะ
แนวขน
จะแข็งแรง
เออแต่ forpus เขาจะมี
นี่ของของ
คือเขาจะมีเคราอะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเขาจะมีเคราด้านข้างเนี่ยเนี่ยนะฮะจะสังเกตเห็นเออ
เออ เออพอลักษณะแบบดูเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ราคาจะขยับขึ้นมานิดนึงอันนี้อยู่ที่หมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
ด้วยความหายากของสีด้วยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เขาจะหายากฮะแล้วก็สีจะ บางตัวก็จะแพงแบบเพราะว่าไม่มีใครมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมครอกนี้เนี่ยออกออกแบบสีนี้มากี่ตัว
ถ้าแบบสีนี้เลยได้ตัวเดียวครับ
อุ๊ย
ได้ตัวเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ
โห
เห็นไหม
limited นะลูกเนาะ unique สุดๆเลยตัวเดียวในโลกเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้แต่พี่เก๋เนี่ยถ้าแนะนำนะครับพี่เก๋ก็วันนี้
เออถ้าเราซื้อไปก็แบบ นะคะ
กำลังสมบูรณ์ดีนะฮะ
เหรอ
ลดราคาให้สี่หมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยก็ได้
เดี๋ยวกันราคาเต็มเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ลดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
โอ้โหใจสุดๆเลยอ่ะ
ใจสุดๆอันนี้ผมขายเองนะพี่ปุ้ยผมขอสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะส่งน้องเขากลับไปก่อนละ
โอ้
โอเค
กัน
โห
ครับ
เออนี่คือก็จะมีระดับราคาตามความหายาก
ใช่
ตามความสวยงามของเขาเออนะคะ
อืม เดี๋ยวอีกตัวสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะให้พี่เก๋ได้ไปชม
ค่ะ
ตัวที่ประเมินราคาไม่ได้
อืม
มูลค่ามันเนี่ยไม่มีผลกับที่นี่ครับ
อ่า
เพราะว่า
คือให้เท่าไหร่ก็ไม่ขายงี้เหรอ
ตัวเดียวในโลก
ครับ
เฮ้ย
ตัวเดียวในโลก
อืมจะสวยขนาดไหนเนี่ยไปเหอะไปดูกันไป
นะ
ไปดูกันฮะ
ดูกัน
อ่า
โอ้โหไล่ดูไปโอ้แต่ละกรงเนี่ยจะมีอยู่สองตัวสองตัวนะ
เยอะ
ครับ
โอ้
พี่ปุ้ย
เขาต้องอยู่กันเป็นคู่ฮะ
เออจริงด้วยบางกรงก็แบบ
อ๋อ
ครับ
เป็นคู่บางกรงก็เดี่ยวนี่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 
อ่าอันนี้อันนี้น้องเก๋ดูถูกคู่แล้ว
โอ้เก่งมากเลยอะ
ทำไมคะ เหรอ
ไปดูกรงเนี้ยนี่กรงนี้
อ๋อ ก็เห็นสีสวยดีไงเออ
โอ้นี่คือสีอะไรครับเขาเรียก
จะเป็น pastel green กับ
ค่ะ
pastel yellow ครับ
ค่ะ
อืมอ่ะพี่เก๋มานี่พี่เก๋มาอยู่ตรงนี้พี่เก๋มาดูอยู่ตรงนี้
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
pastel green กับ pastel yellow
เนี่ยเหรอ
ครับ
มันจะมันสีเขียวเหลืองมัน
pastel green เขาก็จะออกเขียวนิดนึง
ไม่ค่อยต่างกันอ๋อจะ
อ๋อ
ครับ
ต่างกันนิดหน่อยนะคะอันนี้จะเขียวอันนั้นจะเหลือง
ค่ะอันนี้ราคาก็ขยับขึ้นมาจากเอ่อสีเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมมันเป็นเพราะมันเป็นเพราะสีมันสวยสวยขึ้นกว่า
อันนี้จะอยู่
ใช่ครับเพราะสีเขาจะเป็นสีที่ขยับขึ้นมาจากสีสีพื้นนะฮะ
เดิม อืม
เออ
ครับ
เดี๋ยวพื้นนี่มีกี่สีนะฮะ
พื้นจะมีสีเขียวกับสีฟ้า
อ๋อเขียวกับฟ้านี่พื้น
สองสี ครับ
อ๋
นะ
เขียวฟ้าเมิฟ
อ ค่ะ
ครับ
อืม
มา
ถ้าถ้าตัวนี้นี่ราคาจะเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
แล้ว
ถ้าเป็นลูกป้อน pastel green จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยถึงห้าพัน
อืมกระโดดขึ้นมาเลยนะ
ทีนี้ ครับ
นะฮะ
เออ
ถ้า pastel yellow ก็จะอยู่ประมาณหกพัน
โอ้
อ๋อ
Pastel yellow พอประพาดิฉันนะคะ
อ๋อเหรอคะ
เอาเหรอ
พอประพาดิฉัน
อุ้ย
มีลูกขอตัว
ตัวนั้นมีมูลค่านะ
อ่าอ่า
มีมูลค่านะฝึกแล้วด้วยเออ้
โอ
ฝึกแล้วเรียบร้อย
เออ
ฝึกโดย โดยแม่ของเขาเองนะ
น่ารักเชียว
อ่า
นะคะ
โอ้แต่แต่ตะกี้ที่ถามว่าคือเขาเนี่ยจะอยู่เป็นคู่
ครับ
ถ้าอย่างบ้านเรามีกรงเดียวแต่เราอยากเลี้ยงอย่างเนี้ยสิบตัวให้มันอยู่ในกรงเดียวได้ไหม
เลี้ยงไม่ได้ครับเพราะนก forpus เขาจะดุพอถ้า
อ่า
อืม
อายุเขาเยอะๆเนี่ยคือจะจะได้ในลักษณะนกที่เป็นนกเด็ก
ครับ
อืม
อ่าประมาณเดือนครึ่งสองเดือน
คือเด็กๆนี่อยู่ด้วยกันหลายตัวในกรง
ค่ะ
อ่ะรวม
อืม
ค่ะ
กันได้แต่
ค่ะ
ครับ
พอเริ่มสี่เดือนห้าเดือนเขาเริ่มโตเนี่ยเขาก็จะเริ่มจับคู่
อื
ทีนี้เขาก็จะเริ่มตีตัวอื่น
ม
อ้าว
ก็คือจะได้แค่
อ๋อ
ก็เหมือนแย่งไง
กรงละคู่
ก็คือกรงหนึ่งก็คือตัวผู้กับตัวเมีย
แย่งกัน
ใช่ครับ
ตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียตัวเมียอยู่ด้วยกันได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ถ้าถ้าเป็นนกอายุแล้วจะต้องจับคู่เนี่ยเขาจะไม่ได้
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ไม่ได้เลย
ต้องคู่เมีย
อ๋อ
ก็เหมือนคุณอ่ะอยู่บ้านเดียวกันมีผู้หญิงสองคนคุณอยู่ได้ไหมล่ะ
อืม อยู่ได้ครับ
เฮ้ย พี่วางคนเดียวแล้วล่ะ
อะไรอะ
ไม่ดิฉันดิฉัน
อะไรอะ
ก็ผู้หญิงสองคนไงอยู่
อยู่ไม่ได้
ฮะ
บ้านเดียวได้ครับ
เออ
ไม่ใช่อืม
แต่ถ้าผู้ชายสองคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ
ไหนมาถ้าเป็นผู้ชายอยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้สรุปก็คือต้องอยู่ผู้ชายกับผู้หญิง
นะ อ่ะ
คนยัง
จบ
สรุป
คิดได้แต่ forpus นั้นมันสัญชาตญาณ
สรุป ใช
เออ่
ครับ
อันนี้เนี่ยคือ
อ่ะ
เออ
ขยับขึ้นมาเป็นครึ่งหมื่น
อ่า
อ่า
อ่าประมาณนั้นพอ
สี่
แต่เขา
แบบ
พันห้าถึงหกพัน
ก็เริ่มสวยนะเริ่ม
สี
ห้า
สวยนะ
อ๋อสี่พันห้าหกพันห้าอย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้นะคะ
แต่แต่สงสัยเรื่องเรื่องอาหารไหมคือคืออย่างเห็นอาหารเม็ดอันนี้ก็หลากหลายนะครับมีทั้ง
ครับ
เออจริงด้วยอ่ะทำไมมีหลายอย่างจังอ่ะ
หลายเลยเป็นเป็นธัญพืช อืมแต่นี่พี่เก๋เห็นด้านข้างเนี่ยจะมีผงสีชมพูอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ อะไรอะคะนี่
คืออะไรฮะเนี่ย
เป็นวิตามินเสริมให้เขาครับ
ครับ
เป็นผงชมพูแล้วก็เป็นเกล็ดหอยครับ
อืมเป็นเกล็ดหอย
อ๋อเหรอ แล้วเขากินเองเหรอคะ
ฮะเดี๋ยวถ้าเขาต้องการพวกวิตามินหรืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไปกินเอง
โอ
ครับ
แล้วก็เราก็ควรใส่ใส่แยกไว้ฮะอย่าไปใส่รวมในอาหาร
้ฉลาดจัง อ้าว
เพราะถ้าใส่รวมในอาหารเนี่ยคือเหมือนเขาจะไม่ได้เวลาเขากินเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้
อืม อืม
บางคนขี้เกียจแยกไง
ไม่ได้ ไม่ได้เข้าไป
อ๋
ขี้เกียจแยกก็เอาทุก
อ๋อ
อ
อย่างรวมอยู่ใน
อืม
ในเอ่อชามใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ค่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อะไร
อ๋อ
ค่ะ ธัญพืชทำไมมันมีหลายอย่างจังเลยอะคะ
ควรให้เขากินให้หลายๆอย่างครับ
คือพี่เก๋ครับพี่เก๋กินไข่เจียวทุกวันเอาไหมฮะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
คือเออเอาบ้าง
<laughs>
อ๋อ
เอาบ้าง
หรือข้าว
อ๋อ
เออ
หรือข้าว
ให้
นะ
สวยอย่างเดียวมันไม่ได้ใช
เขาเผื่อเลือกอย่างนี้เหรอให้เขาเผื่อเลือก
ใช่ครับเขาจะได้จะได้
่
เออ
สมบูรณ์ฮะก็คือกินหลายๆอย่างดีกว่า
อ๋อจะได้ไม่เบื่อ
คือเขาจะได้ไม่เบื่อ
อ่า
อาหาร
อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับ
โอเค
อืมอืมมีหลายสิ่ง
อ่า
นะคะ
เนาะ
และอีกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เห็นอยู่
ไอ้ขาวๆเนี่ยใช่ไหม
มุมมุมเลยนะฮะ
เป็นกระเดาปลาหมึกครับเสริมแคลเซียมครับ
อะไรนะ
นกกินกระดองปลาหมึก
ฮะ
เออนะฮะ
มันเป็นมันตัวตัวเสริมแคลเซียมกระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตาย โอ้
คือเขาจำเป็นว่าจะต้องกินอาหารให้ครบหลาก
ย
ใช่
หลายด้วย
ฮะ
นะ
ก็มีวิตามินเสืริม
อ ม มี
อืม
เพราะว่าเขาหากินเองไม่ได้ตามธรรมชาติเพราะว่า
วิตามินด้วยมีแคลเซียม
อ๋อ
เขาอยู่แต่ในกรงใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีเสริมให้เขา
อืม
จะบอกว่าที่วางเนี่ยคือยังไม่มีแฟนยังไม่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดคุณเลี้ยงนก
ทำไมต้องเปรียบเทียบกันอย่างนั้นด้วยล่ะอืม
พอคุณเลี้ยงนกไปแล้วเนี่ย
อืม
เวลาคุณมีลูกคุณจะเลี้ยงเป็นเลยค่ะเลี้ยงลูกเป็นทันที
เออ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 รู้จัก
เออ ฝึก
ฝึกเลี้ยงนก
รู้จักพอดี
ฝึกเลี้ยง
ก่อน
เลี้ยงนกก่อน
ใช
เออ
นะ
่
เออแล้วก็เดี๋ยวค่อยเลี้ยงลูกเพราะ
น่ารักน่ารัก
ถูกต้อง
เลี้ยงลูกมันซับซ้อนมากกว่านั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
พี่สาก็รีบรีบมีสักคนที่สามสักที
ค่ะ มีแค่คนเดียวจะมาคนที่สามคนที่สี่อะไร
เออ ก็รีบมีคนที่สามคนที่สี่สักที
ต้องมีคนที่สองก่อนสิ
อันอันนั้นเป็นนก อันนั้นเป็นนกไม่ใช่คนที่สองเขานับไปด้วยนับพรประภา
เออ
ไม่ดิฉันต้องมีคนที่ประมาณสิบสองแล้ว
อ๋อเห
อ๋อ
ตอน
รอ
ใช่ใช่เพราะลูกอีกเป็น
ดิฉันมีสิบเอ็ดสิบสองสิบสามด้วยคนที่สิบสามด้วย
เต็มเลย เต็มเลย
อ้าวก็ได้งั้นเอางั้นงั้นก็หาว่าพี่ปุ้ยมีคนที่ห้าร้อยแล้วดิ
เนาะ
อืม
นี่นี่เขาอยาก
งั้นแล้วพี่ยอดคนที่สามสิบแล้วดิ
โอ้ใช่อันนี้
เออ
เออ
เขาอุ้ยหกสิบสิเขาเลี้ยงเป็นคู่สามสิบคู่
โอ้
ค่ะ
หกสิบตัว
แต่วันนี้คุณ
เอามีลูกเยอะๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่วันนี้คุณควรเอาลูกคนที่สองไปนะ
เอา
แง่
เอาเป็นว่าก่อนจะ
รีบ
อ่ะ
เลือกลูกขอดูนกที่เขาบอกว่าประเมินค่าไม่ได้
แพงสุด แพงสุด
อ่า
แพงๆอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ทางนู้นครับ
อ่าทางนู้น
ใช่
อ๋อ
เออ
ทาง
ทางนู้น
พี่เก๋พี่เก๋ไปดูอ่ะพี่เก๋ไปดู
นี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลย ให้ให้เดาให้เดาเหลือนะ
ไหนไหนไหน
อ่าลองดูนะ
เออให้เดาว่ากรงไหน
น้องนกโอ้ย
อ่า
ให้เดา
ผมว่าผมว่าพี่เก๋ไม่รู้เรื่อง
ใช่ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้
เนี่ยอยู่กรง
เพราะว่า
เรื่อง
นี่กรงนี้ค่ะกรงนี้
นกพวกนี้
อันนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
แต่ว่าตัวไหนอ่ะให้
เออให้ดูตัวไหนให้ดูตัวไหน
ให้ชี้ว่าตัวไหน
ไหน ประหลาดประหลาดอุ้ยสีเขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ละแต่ละตัวเนี่ยสังเกตเห็นว่าจะมีหลากหลายสี
โอ้ย อันนี้มีสีน้ำเงินมีสีฟ้ามีสีแดงแต่อัน
ครับ
เออเออ
นู้นอุ้ยอันนู้นหัวมันเป็นฟ้า ตัวมันเป็นเขียว ปีกมันเป็นสีเทาด้วยเอ๊ะยังไงกัน
ใช่ละใช่ละใช่ละ
อ่าตัวไหนคะตัว
เออ
ใช่ทางละ
ไหนคะ
เอ๊ะยังไงกันนะ
ตัวไหน อ่ะห้าสี่สามสองเลือก
น่าจะตัวนู้นหรือเปล่าสีมันแบบดู
ใช่ฮะ
นัวนัว
ใช
อ๋อเหรอ
ตัวด้านใน
เหร่อ โอ้
โอ้ดูสิ
อันนั้น อันนั้นหลายสี
มันมีหลายสีในตัวเดียวเลย
ใช่ ปกติ
ก็เลยชื่อชื่อโลเลค่ะ
อ่า
โลเลย ปกติสีนกแก้วเขาก็จะมีสีเขียวหรือสีฟ้า
ครับ
อ๋อสวยเนาะ
ก็จะเป็นสีไปเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาจะมีเขียวกับฟ้ารวมกันอยู่ในตัว
อื
แล้วสีเขาก็แบบว่ามันมัน
ม
แล้วเขาจะ
กลืนไล่สีไปมากเลยอ่ะ
เขาจะแบ่งครึ่งเลยว่าฝั่งหนึ่งฟ้าฝั่งหนึ่งเขียว
อ่า
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
เออ นี่มาใกล้
แล้วก็พิเศษพิเศษนิดนึงคือเขาเป็นนกพายด้วย
โลเล
พายนี่คือ
แล้วก็จะมีขนเหลืองแซมด้วยขนสีขาวแซมด้วยอีก
อ๋อ คือแซมหลายสีมาก
ใช่ใช่
ใช่
ปกติจะแซม
ค่ะ
อ๋อเลยสีเขาก็เลยแบบออกมาแล้ว
สีเดียวอ๋อ
smooth นวลนวลอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
กลายเป็นนกเจ็ดสี
สวยดีอ่ะตรงข้าง
ค่ะ
อืม
หน้าแบบเหมือนใครไป paint ให้เลยอ่ะ
จริงๆในในสายพันธุ์ของนกพันธุ์อื่นนะฮะที่สีแบบเนี้ยที่แบ่งครึ่งสีเนี่ย
ครับ
อ่าฮะ
เขาจะเรียกว่า half sider
อืม
คือสายพันธุ์อื่นเนี่ยจะมีแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าในสายสายพันธุ์ของ forpus เนี่ยยังไม่มี half sider ต่างประเทศก็
อืม
อืม
ยังไม่มี
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ได้มายังไงฮะ
นี่ตัวแรกของโลก
ที่นี่ที่แรก
ได้มายังไงการผสมของ
อ๋อ
จริงๆมันออกมาเรียกว่ามันฟลุกมากกว่าเพราะเราเรากำหนดไม่ได้
สีอะไรกับสีอะไร ฟุกเลยนะพี่เก๋นะ
ไอ้ฟุกได้เนียนขนาดนี้เลยอ่ะ
ฮะ ใช่ครับ
อืม
อืม
โลเล
แปลว่าพ่อพ่อแม่นี่ก็ไม่ใช่สีนี้
โลเล
ไม่ใช่ครับพ่อแม่เป็นเป็น pied blue กับ pied green ธรรมดา
อ้ายสวยเนาะ
อ๋อแล้วลูกเขาล่ะฮะเขามีลูกยังครับ
ลูกเขามีมีลูกอะฮะ
อืมแล้วได้สีนี้ไหมครับ
เออ
ไม่ได้ครับ
โลเล
ก็ไม่ได้อีก
ใช่ครับ
ฉะนั้นยังถือว่าเป็นนกตัวเดียวในโลกที่สีนี้อยู่
เออ
ครับใช่
แล้วหน้าตาเขา
ให้ราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกัน
หลั่นล้ามากเลยเนาะหน้าตาเขาหลั่นล้าดีนี่ดูดิ
ถ้าประมาณประมาณถ้าให้พี่ปุ้ยประมาณราคาเอาต้องเปรียบเทียบเป็นราคาแล้วแหละมูลค่าของราคาเนี่ยเท่าไหร่
เฮ้ย ฮัลโหล
มันประมาณไม่ถูกเลย
ความฟุกมันประมาณได้ด้วยเหรอคะคุณ
เออ
ก็ผมก็
มัน
ความฟุก
นึกประมาณประมาณ
ไม่ได้
อ่ะมันเป็นความฟุกอ่ะเออ
มัน limited อะค่ะมันแบบเออมันไม่ได้นะ
มันยากและสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมฮะสมบูรณ์ด้วยอื
ใช่ค่ะ สมบูรณ์
ดูดิ
ม
จริงๆให้ลูกออกมาก็แข็งแรงทุกตัวค่ะ
ไม่ตายน่ารัก
อ๋
อืม
ตาแป๋ว
อ
ค่ะ
สดใสไง
ตาแป๋วอ่ะ
อ่ะ
ตัวเนี้ยคงไม่ได้แต่รอ generation ต่อไปจากตัวนี้อาจจะได้
ครับ
ก็ความฟุกค่ะ
เอออาอา
ก็ความโพกอีก
อาจจะแบบว่าพอประเมินราคาได้แต่ตัวนี้ไม่ขายแน่นอน
อ่า
อ่า
เนาะ
แต่มันอยู่กันสี่ตัวเลยเหรอครับ
อันนี้ลูกลูกฮะลูกแต่เป็นลูกที่เราเอามาฝากเขาเลี้ยง
อ๋
เพราะว่าอย่าง
เออ
อ
ถ้าถ้ากรงอื่นมีลูกหลายตัวเนี่ย
ครับ
เขาเลี้ยงไม่ไหวแล้วก็มาฝากเขาเลี้ยงได้
อ๋อก็เลยลูกก็เลยโตไล่ๆกับพ่อแม่แล้วแต่จริงๆยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ยังเด็กอยู่ครับ
ยังเด็กอยู่
มันมีสองตัวที่ยังเด็กอยู่นะครับ
คือปากจะดูได้ที่ปากค่ะ
เออ
อ๋อ
ถ้าปากออกสีชมพู อ่อนๆเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะ
อ่าฮะ
อืม
เป็นนกเด็กอยู่
แต่
อ๋อ
แต่ถ้าซีดแล้ว
โตโต
พอโตโตแล้ว
โตเต็มที่มันก็จะตัวเท่ากัน
ใช่
จะดู
อ๋อ
แล้วปากก็จะ
ยาก
อ๋อ
ซีดลงนิดนึง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
งั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโตแล้ว
อ่ะ
ค่ะใช่
พี่เก๋เอาสักตัวไหม
โอ้โห อยาก
ประมาณค่าไม่ได้แต่ล้านหนึ่งก็อาจจะคิดอยู่นะ
อยากได้ตัวเนี้ย
อยากได้ตัว
อืม
ล้านหนึ่งก็คิดอยู่นะ
นี้เลย
คือแล้วมือใหม่หัดเลี้ยงเอาตัวละล้านไปพี่ถ้ามันตายนี่น้ำตาร่วงเลยนะ
เออแต่ตอนนี้ก็ก็จะเลี้ยงง่ายแล้ว
ค่ะ
อ่า
พี่เก๋ก็ดูแลให้เขาดีอย่างเดียวนะฮะพี่ปุ้ย้เชิญเชิญด้านนี้
โอ
ครับ
พี่สารขึ้นมาเลยฮะเอาละ
ค่ะลองยอดไป
อ่ะ
ก็วันนี้มาบุกถึงฟาร์ม Forpus
ค่ะ Forpus Thailand
Thailand Forpus in Love นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ย้ำอีกทีสำหรับช่องทางในการเข้าไปพูดคุยในกลุ่มนะฮะเพราะว่าเขามีมีกลุ่มกันอยู่
ค่ะ
มีเพจ
นะฮะ
ค่ะ
ฮะ Forpus Thailand
ค่ะ
ครับเป็นเพจ
ครับ
ในในไลน์อ๋อแฟนเพจ
Facebook
Facebook เข้าไปดู
ครับ
ค่ะ
ได้แล้วจะมีแบบมีหน้าตามีตัวอย่างนกอะไรอย่างเงี้ยให้ดูด้วยไหมคะ
ครับ
มีหมดค่ะ
มีหลายสีฮะจะมี
เออ
ถามมาก็ได้ค่ะ
เพื่อนๆเอามาโพสต์ให้ดูว่าสีนั้นสีนี้เหมือนว่า
เออ ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้ดูรูปดูนกกันอะไรเงี้ย
อืม อ่าบางคนไม่แน่ใจเรื่องเพศ
อืม ค่ะ
ก็จะถ่ายรูปมาให้ดู
ค่ะ
ครับ
ช่วยกันวิเคราะห์กันหน่อย
ใช่
จะมีคนช่วยตอบ
ค่ะอันนั้นเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
ถามตอบค่ะแล้วก็อีกเพจหนึ่งจะเป็นเพจซื้อขายเลย
อ๋อ
หมายถึงว่าใครอยากจะซื้อนกขายนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ
อืม
ก็จะมีอีกเพจหนึ่งให้เลย
เออ
ครับ
ถ้าอยากจะมาดูที่ฟาร์ม
นะ
จุดนี้เดินทางมายัง
ครับ
ลำลูกกา
ไงครับ
คลองสาม
เอ็ม ที Arena คลองสามฮะลำลูกกา
ลำลูกกา
เอ็มที Arena
ค่ะ
ครับ
เข้ามาทาง
นะฮะ
ค่ะ
ทูปะเตมียค่ะเราวิ่งตรงเข้ามาตรง
ครับ
ตรงเส้นลำลูกกา
สอนอคูคตใช่
นะคะแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆหาง่ายมากคุณผู้ชมมองซ้ายมืออย่างเดียวเลยผ่านปตทปุ๊บเตรียมดูซ้ายมือเลยนะคะให้ถึงคลองสามก่อนนะเออแล้วเดี๋ยว
อืม ครับ อืม อืม
ครับ
ก็เจอเลย
ค่ะ
อ่าที่นี่เปิดเวลาไหนวันไหนบ้างครับ
นะคะ
ก็จริงๆเราเปิดทุกวันแต่ว่าโทรมานัดก่อนก็ได้ครับ
อ๋อจริงๆโทรมาก่อนดีกว่า
โทร
ครับ
เพราะว่าบางที
มาก่อนค่ะ
เผื่อไม่อยู่ฮะ
เช็คนิดนึง
ไม่อยู่นะฮะ
เขาจะได้แบบว่าเออชอบนกยังไงจะได้เตรียมให้อะไรอย่าง
อืม แนะนำ
อ่า
เงี้ย
ให้อ่
ฮะ
ค่ะ
าน่ารักจริงๆเลยนะคะ
ครับ
และนี่ก็เป็น อีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฮิตเหลือเกินนะให้หายข้องใจกันว่าทำไมเขาถึงฮิต
ใช่
เพราะความน่ารักเงี้ยเลี้ยงง่าย
อืม
แล้วก็หูยเขาแบบติดยิ่งลูกพี่วามนะ เดี๋ยววันหลังให้ดูลูกพี่วาม
สุดๆอ่ะ
พามาสตูทีไรโอ้ยไปทักทายคนโน้นคนนี้
เออ
นะเนี่ยแหละนิสัยแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้เจ้านก forpus ตอนนี้ค่ะ กลายเป็นที่นิยมมาก ใครอยากเลี้ยงมาปรึกษาพี่สาได้ มาปรึกษาพี่ยอดได้ แล้วก็ปรึกษานะคะพี่ปุ้ยได
ครับ
คุณแอมด้วยคุณแอมรู้รู้จริงเลยค่ะคนนั้นนะคะ
้ อ๋อคุณแอมด้วย โอ้นะคะ
แต่วันนี้เดินไปให้อาหารนกแล้วตะกี้
ใช่ค่ะ
อืมนะลูกร้องลูกร้อง
อืม ใช่
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับ forpus Thailand ที่เปิดบ้านเปิดฟาร์มให้เราเข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบ
ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครั
โอ้
บ
ขอบคุณค่ะ
แต่ที่นี่เขาดีนะเขาไม่ห่วงวิชาเลยเนาะ
อ่ะใช่
นี่บอกสูตรมาหมดเลยเมื่อกี้นี้แค่ยืนแป๊บเดียวพี่สาบอกหมดเลยนะสีนี้ผสมกับสีนี้เป็นสีนั้น
ครับ
นี่
ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ใคร เออใครอยากรู้แวะมาพูดคุยกันได้ที่นี่นะคะ
อ่าละครับวันนี้เดี๋ยวนะ
เลยค่ะ
ยังมีสาระดีๆอีกนะครับในรายการที่นี่เมืองไทยโปรดติดตามในช่วงหน้าแต่ตอนนี้ ขอดื่มด่ำกับนกขอเข้าไปอยู่กับนกได้ไหมผมกำลังอินมากเลย
เออ ก็ได้ นี่เราไปดูบ้างดีกว่าเผื่อเราจะได้กลับบ้าน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เออ
ไปเลยไปเลยหาเลยหาเลย